สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ธนาคารกสิกรไทย เสนอ เปิดประเด็นเศรษฐกิจเด่น ถอดรหัสค้นหากลยุทธ์ก้าวสู่ความสำเร็จกับรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์ พลวิชัย และดร.วีรินทิรานาทองบ่อจรัสในแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการแก้เกมเศรษฐกิจรายการที่นำเสนอเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก
สวัสดีครับ แก้เกมเศรษฐกิจ
รับมือกับปัจจุบันออกแบบปั้นอนาคตอย่างชาญฉลาด ชี้ทางรุ่งหลบทางร่วง รู้เรื่องเศรษฐกิจพิชิตความสำเร็จอย่างยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ และวันนี้ประเด็นสำคัญที่เราจะมาแก้เกมเศรษฐกิจกัน นั่นก็คือเรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจด้วย
เขาเรียกว่าเกมนี้คือเกมระดับชาตินะครับเพราะว่าหนี้ครัวเรือนของไทยนั้น
ค่ะ
สูงเกินกว่า 80% ของ GDP
ค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมีงานวิจัยหลายงานวิจัยรองรับนะครับว่าถ้าหนี้ครัวเรือนสูงกว่า 80% ของ GDP นั้นจะทำให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตช้ามีข้อจำกัดในการปล่อยสินเชื่อซึ่งหลายๆประเทศนั้นเขาพยายามที่ควบคุมให้หนี้ครัวเรือนเกิน 80% แต่ของไทยเกินฮะ
ค่ะ เกินค่ะแล้วปลายปี 2567 ที่ผ่านมาคือไตรมาสที่ 4
ครับ
ในบ้านเราเองหนี้ครัวเรือนสูงมากเลยนะคะตัวเลขอยู่ที่ 16.42 ล้านล้านบาทเลยในยอดหนี้ครัวเรือน
ตัวเลขเมื่อกี้เป็นตัวเลขของการคาดการณ์ของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับตัวเลขของหนี้ครัวเรือนของไทยอยู่ที่
ค่ะ
89% ของ GDP ประมาณ
ค่ะ
16.3 ล้านล้านบาทคือระดับมาตรวัดที่สำคัญคือสูงเกิน
ค่ะ
80% ซึ่งตรงนี้เนี่ยจึงต้องทำให้ หลายๆรัฐบาลและหลายๆหน่วยงานบอกว่าให้แก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะให้มันลดต่ำลงมาให้ได้ต่ำกว่า
ค่ะ
80% ของ GDP
ค่ะ
นี่คือประเด็นที่เราจะมาแก้เกมนี้เพราะมันเป็นเกมระดับชาติ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับตาเป็นพิเศษเกี่ยวกับปัญหาหนี้ครัวเรือนในปี 2568 ว่าจะดำเนินการมาตรการแก้ไขปัญหาไปในทิศทางใดและนี่คือเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้ค่ะ
ช่วงเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า โรงพยาบาลผิวหนังอโศก
เปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องที่สังคมไทยนั้นพูดกันอย่างมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาว่าหนี้ครัวเรือนไทยนั้นปัจจุบันเป็นอย่างไร อันตรายต่อระบบเศรษฐกิจไทยมากน้อยแค่ไหนจุดเริ่มต้นก่อนนะครับจะต้องเข้ามาดูข้อมูลตัวเลขของหนี้ครัวเรือนก่อน
ค่ะ
16.3 ล้านล้านบาท
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่ 89% ของ GDP
ค่ะ
นี่คือข้อเท็จจริงแรก ข้อเท็จจริงที่2เนี่ยมีงานศึกษาวิจัยจากนานาชาติ บอกว่าถ้าหนี้ครัวเรือนสูงมากเกินไป ธนาคารพาณิชย์เนี่ยจะไม่กล้าปล่อยสินเชื่อ คนที่เป็นหนี้ก็จะเข้าถึงสินเชื่อไม่ได้ เพราะว่าถ้าขอกู้ปั๊บธนาคารพาณิชย์จะมานั่งดูว่าคุณมีหนี้สูงแล้ว
ค่ะ
คุณมีรายได้ในการชำระคืนหนี้ไหม ถ้าคุณไม่มีความสามารถในการชำระหนี้แล้วเนี่ยธนาคารพาณิชย์ก็จะระมัดระวังการปล่อยสินเชื่อ สินเชื่อจะโตช้า เศรษฐกิจก็จะขาดความคล่องตัว ดังนั้นเศรษฐกิจจึงโตไม่สูง ดังนั้นหนี้ครัวเรือนของไทยนั้นสูงเกินมาตรฐาน เรามาดูประเทศอันดับ 1 ถึงอันดับ
ค่ะ
10 กันดีกว่า อันดับ1ครับได้แก่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ มีขนาดของหนี้ครัวเรือนประมาณ 120% ของ GDP
อืม
อันดับ2ครับก็คือประเทศออสเตรเลีย 112% อันดับ 3 แคนาดา 100% อันดับ 4 เนเธอร์แลนด์ 94% อันดับ 5 ครับเกาหลีใต้นะครับประเทศในเอเชียของเราเนี่ย 90.7% อันดับ 6 คือนิวซีแลนด์ 89.9% และอันดับ 7 คือฮ่องกง 89.1% thailand 89% นะครับของ GDP และนอร์เวย์ครับอันดับ 9 ของโลกคือ 88.6% นะครับและก็เดนมาร์กอันดับ 10 ครับ 87%
Top 10 นี่คือมีเอเชียก็คือมีประเทศไทยของเรา
ก็มีประเทศไทยมีฮ่องกง
ฮ่องกง
แล้วก็มีเกาหลีใต้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเอ๊ะหนี้ครัวเรือนมันอันตรายหรือเปล่าเนี่ยมันน่าจะไม่อันตรายนะครับ
แต่ถ้าต่อระบบเศรษฐกิจจริงๆแล้วสำคัญมากๆ
สำคัญมากเพราะว่าข่าวคำว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยกลายเป็นจำเลยทางสังคมซึ่งถ้าเรากลัวมากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันหดหู่นะมันไม่กล้าใช้จ่ายมันกลัวแต่ว่าถ้าเราชะล่าใจเกินไปมันเป็นอันตรายต่อระบบเศรษฐกิจได้
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วแสดงว่าหนี้ครัวเรือนนอกจากจะเป็นตัวชี้วัดเรื่องของระบบเศรษฐกิจในประเทศแล้วแต่จริงๆแล้วหนี้ครัวเรือนอีกฟากฝั่งหนึ่งถ้ามองมุมกลับ
ครับ ครับ
ก็คือโอกาสการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
คือหลายคนบอกว่าบันทึกของเศรษฐีนะ
ค่ะ
หลายคนเนี่ยพอมีเงินน้อยทุกคนรวยเพราะการกู้
อืม
ดังนั้นเนี่ยการเกิดสินเชื่อการกู้เนี่ยและบางคนก็เคยติดตัวแดง
ค่ะ
เกือบล้มละลาย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการก่อหนี้ไม่ใช่อันตรายแต่การใช้หนี้ที่เราก่ออย่างชาญฉลาดและคืนเงินต้นได้จึงเป็นสิ่งสำคัญ
ให้สมกับเวทีแก้เกมเศรษฐกิจด้วยเพราะฉะนั้นเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาลงลึกในรายละเอียดกันนะคะกับการถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจเรื่องหนี้ครัวเรือนเดี๋ยวกลับมาค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะช่วงที่แล้วอาจารย์เปิดประเด็นข่าวเด่นไปเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือนในประเทศไทยซึ่งโชว์ตัวเลขออกมาน่าตกใจมากๆที่สำคัญก็คือปัญหาหนี้ครัวเรือนเราต้องไปฟังเสียงคนที่เขาเป็นหนี้ค่ะอาจารย์
ครับ โอ้นี่สำคัญ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไปติดตามในสกู๊ปพิเศษของดร.โสภชาเอี่ยมโอภาสอาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยไปสำรวจความคิดเห็นมาไปรับชมกันเลยค่ะ
ท่ามกลางเศรษฐกิจไทยยังคงต้องเผชิญกับปัจจัยเสี่ยงที่มาจากหลากหลายด้าน วันนี้เสียงสะท้อนจากประชาชนจะทำให้เราได้เห็นมุมมองเกี่ยวกับหนี้ครัวเรือนค่ะ
ก็มีบ้างค่ะ ค่าใช้จ่ายมันยังมีอยู่ค่ะ ลูกหลานก็ยังเรียนหนังสืออยู่ ตังค์ก็หายาก บางทีเราก็ต้องไปหากู้ยืมเขาเหมือนกัน
ข้าวของก็แพง ทุกวันนี้จะกินเกลืออยู่แล้วเนี่ย อยากจะวิงวอนให้รัฐบาลหรือคนใหญ่คนโตมาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้นิดนึง
ทางด้านนักวิชาการ ดร.รวิดา วิริยกิจจา คณบดีคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหนี้ครัวเรือนไว้อย่างน่าสนใจ
อย่างแรกนะคะการที่เรามีหนี้ครัวเรือนที่สูงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจของเราไม่โตนะคะเรามีกรณีศึกษาหลายประเทศนะคะที่หนี้ครัวเรือนเนี่ยสูงมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศเกาหลีใต้นะคะแคนาดาออสเตรเลีย3ประเทศนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะที่มีหนี้ครัวเรือนสูงแต่เศรษฐกิจกลับเติบโตเพราะว่าเขามี backup plan จากรัฐบาลค่อนข้างดีนะคะเช่นการมีมาตรการในการที่จะไม่ทำให้เกิดหนี้เสียให้ประชาชนสามารถกู้ยืมไปเพื่อหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะเช่นการกู้ยืมทางการศึกษานะคะแล้วก็อาจจะต้องมีมาตรการในการสร้างนิสัยทางการเงินให้กับประชาชนด้วยค่ะ
นี่คือความท้าทายของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการที่จะนำไปแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน
ดิฉัน ดร.โสภชาเอี่ยมโอภาส คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รายงาน
ขอบคุณอาจารย์เฟิร์นมากค่ะ และนี่คือประสบการณ์โดยตรงของคนที่เป็นหนี้นะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเวลาก่อหนี้ก็มีหลายเหตุผลนะไม่ว่าจะเป็นขาดเงินฉุกเฉิน
ค่ะ
หรือไม่ก็มาลงทุนทางธุรกิจนะครับอย่างเช่นนักศึกษามหาลัยหอการค้าไทยก็มีหลายคนนะกู้ยืมเพื่อการศึกษา
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับและหลายคนเมื่อจบการศึกษาแล้วกู้ยืมเงินไปลงทุนสร้างธุรกิจตัวเอง หลายคนก็จะมีหลายมุมมองหลายสิ่งสะท้อนเป็นปัญหาที่หลายคนบอกว่าไม่มีหนี้ดีที่สุด
ดังนั้นได้เวลาแล้วนะคะ ที่อาจารย์จะลงลึกในรายละเอียดพร้อมนะคะไปกันเลยค่ะกับช่วงของถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
พร้อมครับ
ช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
ถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาถอดรหัสเรื่องหนี้ครัวเรือนอันตรายแค่ไหนและเราจะแก้ได้อย่างไรครับ
วันนี้อาจารย์จะถอดกี่รหัสคะ
เอา3รหัสพอ
อุ้ยง่ายๆเลยเข้าใจชัดเจน
คือถอดแค่3รหัสและน่าจะเข้าใจแบบทะลุปุโปร่งและแก้ไขปัญหาได้
โอ้โหมาเลยค่ะรหัสที่1ค่ะ
นะครับ รหัสที่1ครับต้องเข้าใจก่อนว่าหนี้ครัวเรือนนั้นอันตรายแค่ไหนสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรและแนวโน้มเป็นยังไงเพราะหนี้ครัวเรือนต้องบอกนะครับว่ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยได้ทำการสำรวจความเห็นของผู้ประกอบการทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
สมาชิกหอการค้าไทยเราทำดัชนีความเชื่อมั่นหอการค้าไทยจำเลยสังคมอันหนึ่งที่บอกว่าเศรษฐกิจของต่างจังหวัดไม่ค่อยคึกคักคือประชาชนมีหนี้สูงหรือหนี้ครัวเรือนสูงนะครับ
ซึ่งมันก็ถูกแล้วนี่คะ
ถูกครับเพราะฉะนั้นจุดแรกเนี่ยเราถึงบอกว่าปัจจุบันเนี่ยหนี้ครัวเรือนอันตรายแค่ไหนเราต้องเข้าใจรหัสนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกครับหนี้ครัวเรือนปัจจุบันมีอยู่ที่
ค่ะ
89% เรามาเริ่มต้นก่อนว่าสถานการณ์เกิดจากอะไร ปี 2556 เป็นปีแรกที่หนี้ครัวเรือนเกิน 80% ครับ
เกิดจากอะไรคะเป็นหนี้ส่วนใหญ่หนี้อะไรคะ
มีการมองกันว่าปี 54 เนี่ยเจอสถานการณ์น้ำท่วมมหาอุทกภัย
อ๋อ
ประชาชนหลายคนเนี่ยก็เอาเงินมาที่จะฟื้นฟูตัวเองนะครับกู้เพื่อเรียกว่าซ่อมแซมบ้านเรือนต่างๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเศรษฐกิจเองเนี่ยก็อาจจะเริ่มที่จะฟื้นตัวเนี่ยก็เริ่มมีการกู้มากขึ้น ปี 2516 เป็นปีแรกที่หนี้ครัวเรือนเนี่ยเกิน 80%
ค่ะ
นะครับและหลังจากนั้นหนี้ครัวเรือนไม่เคยต่ำกว่า 80% เลยครับ
คือพุ่งขึ้นตลอด
12 ปีที่ผ่านมาครบ 1โหลหนี้ครัวเรือนนั้นพุ่งสูงสุดในช่วงโควิด
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าโควิดเนี่ยเราปิดประเทศนะครับหนี้ครัวเรือนทะลุขึ้นไป
ใช่ใช่ค่ะ
95% ของ GDP
ค่ะ
หลังจากนั้นรัฐบาลก็พยายามแก้ไขปัญหาสิก็เริ่มเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับแต่เราอาจจะมีปัญหาทั้งสงครามการค้าก็ยังมีเรื่องราวต่างๆที่สงครามรัสเซียยูเครนหนี้ครัวเรือนก็เริ่มลดลงในปี 67 เหลือ 89% เป็นจุดที่ต้องระวังแต่ความอันตรายต้องมาดูก่อนนะครับว่า 1. หนี้ครัวเรือนเนี่ยในโครงสร้างเนี่ยมีอะไรบ้าง 34% กู้เพื่อซื้อบ้าน
34% กู้ซื้อบ้าน
อันนี้เพื่อความปลอดภัยมีทรัพย์สินหนุนหลังแบงก์จึงปล่อยกู้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
2เนี่ยซื้อรถยนต์ 10% ครับ
อา
เพราะนั้นเนี่ยก็ซื้อเพื่อประกอบอาชีพซื้อปิกอัพเกษตรกรซื้อไปขนของคนซื้อไปประกอบอาชีพแล้วก็ซื้อรถเก๋งนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือหมวดแรกซื้อทรัพย์สินหมวดที่2เนี่ยทำธุรกิจรวมเบ็ดเสร็จประมาณ 27% ครับ
โอ้ก็เป็นสิ่งที่
ก็เอาเงินกู้มาปั๊บแล้วไปหารายได้เพิ่มเติม
ค่ะ
หมวดที่3เนี่ยเป็นหมวดของการจับจ่ายใช้สอยอุปโภคบริโภค
ค่ะ ซึ่งนั่นเป็นความจำเป็นในชีวิตประจำวัน
ซื้อเสื้อผ้ารูดบัตรเครดิตซื้อของเงินขาดมืออะไรต่างๆ
ค่ะ
34% และอีก 4% กู้เพื่อการศึกษา
ค่ะ
ดังนั้นโครงสร้างของไทยเนี่ยเป็นโครงสร้างที่ไม่ใช่กู้เพื่อสิ่งฟุ่มเฟือยความเสี่ยงจึงไม่ได้ถือว่าสูงเพราะมีทรัพย์สินหนุนหลังแต่หลายประเทศเขาบอกว่าถ้าเอาให้ดีเนี่ยหนี้ครัวเรือนเนี่ย
ค่ะ
ควรจะมากกว่า 60% กู้ซื้อทรัพย์สินแต่สิ่งสำคัญที่ต้องเป็นข้อสังเกตคือเมื่อก่อนเนี่ยเรามีสินเชื่อนอกระบบเยอะตอนนี้เราเริ่มเห็นไหมครับมีเงินด่วนเอารถเอามอเตอร์ไซค์เอาที่ดินไปจำนองแล้วนับเงินด่วนกลับมา
แล้วนโยบายของภาครัฐที่มีมาตรการไกล่เกลี่ยหนี้
ครับ ครับ
ช่วยเหลือหนี้นอกระบบซึ่งใช้ไปแล้วก่อนหน้านี้
ครับ ก็สังเกตเห็นครับว่าก็มีการไกล่เกลี่ยหนี้ด้วยแล้วก็มีการทำ Pico Finance ก็คือให้นายทุนที่อยู่นอกระบบเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็
ค่ะ
มีเงินกู้นะครับประมาณ 36% ต่อปีดอกเบี้ยนะเพราะตรงจุดนี้ก็เลยทำให้หนี้นอกระบบเนี่ยมันโอนเข้ามาในระบบด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
ดังนั้นถ้าถามผมเนี่ยในฐานะนักเศรษฐศาสตร์หนี้ ครัวเรือนของไทยอยู่ระดับสูงก็จริงแต่ไม่ได้อันตรายอย่างรุนแรงแต่ต้องแก้ไข
ค่ะ
ซึ่งเคยมีงานวิจัยของสภาพัฒน์นะครับบอกว่า 80% เนี่ยเป็นจุดที่ต้องระวังเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นจุดที่ต้องดึงมันลงแต่ยังไม่อันตราย
ค่ะ ไปต่อรหัสที่2ค่ะปัญหาหนี้ครัวเรือนมีผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนคะ
รหัสที่2ที่เราบอกว่าหนี้ครัวเรือนปัจจุบันเนี่ยมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจหรือไม่เนี่ยเราต้องแยก2มุม 1 ทางจิตวิทยา
ค่ะ
ทางจิตวิทยาเนี่ยนะครับคนก็จะได้ยินข่าวหนี้ครัวเรือนแบบอื้ออึงอ่ะ
อืม
แล้วก็พอคิดว่าเอ๊ะสีไทยพอมีปัญหาแบบนี้มันเป็นเพราะคนไทยหนี้สินเยอะเป็นปัญหาจากหนี้ครัวเรือนเราจึงขายของไม่ออกอันนี้คือจิตวิทยา
ค่ะ ค่ะ
และจิตวิทยานี้มันรวมไปถึงนานาชาติด้วยเวลาเขาพูดเขาบอกว่า thailand เองเนี่ยเป็นประเทศที่มีหนี้ครัวเรือนสูงสุดอันดับ 8 ของโลก
ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับตัวเลขเศรษฐกิจที่แท้จริง
ต้องบอกก่อนว่าก็ประเทศเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยที่มีหนี้ครัวเรือนเยอะคือสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย 126% ของ GDP อ่ะก็คนยังฝากเงินที่ประเทศสวิตกันเต็มที่เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
เศรษฐกิจสวิตเซอร์แลนด์ยังเติบโตนะครับแล้วอย่างประเทศแคนาดาเนี่ยเขาก็มีเศรษฐกิจที่เติบโตฮ่องกงเศรษฐกิจก็โอเคเกาหลีใต้แล้วก็ดูเคป๊อปกันอย่างร่าเริง
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกว่าระหว่างจิตวิทยากับตัวเลขที่เป็นจริง
ฮะ ใช่ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เป็นจริงเนี่ยนะครับเราต้องบอกก่อนว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนเองเนี่ยจุดที่น่าจะมีผลกระทบอันแรกก็คือแบงก์เริ่มระมัดระวัง
ค่ะ
เพราะแบงก์มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ คุณเนี่ยกู้เยอะแล้วคุณมีความสามารถในการผ่อนไหม
อืม
เอ๊ะแล้วถ้าคนเป็นหนี้ครัวเรือนเยอะเนี่ยและเศรษฐกิจเนี่ยมันขาดการเติบโตที่ดีเพราะข้อเท็จจริงของระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราเติบโตประมาณปีละ
ค่ะ
3% และความเสี่ยงของเศรษฐกิจไทยที่ในอนาคตที่จะโตน้อยนะครับอาจจะไม่ถึง 2% เพราะสงครามการค้าและปัญหา NPL ที่ยังคงสูงบางค่ายบางสถาบันนะครับการเงินเนี่ยนะครับเขาก็มี NPL เกิน 5% ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์นี้ในข้อเท็จจริงเนี่ย
ค่ะ
NPL เริ่มสูงขึ้นพอปัญหาหนี้ครัวเรือนที่สูงยังไม่ลงเนี่ยมันจะทำให้ตัวธนาคารต่างๆแบงก์พาณิชย์สถาบันการเงินจะชะลอการปล่อยสินเชื่อซึ่งทำให้เงินหมุนเวียนระบบเศรษฐกิจน้อยลงเศรษฐกิจจะเติบโตช้าประการที่3เนี่ยก็คือการแก้ไขเนี่ยผมขออนุญาตยกคำ ประโยคสำคัญง่ายๆคือ ถ้าเป็นผมผมใช้ศาสตร์พระราชาการแก้ไขเนี่ยมี2ระดับระดับของตัวบุคคลกับตัวธุรกิจ
ค่ะ
ระดับที่2เนี่ยคือระดับของรัฐบาลหรือนโยบายของภาครัฐสังเกตไหมครับเหมือนทฤษฎีใหม่3ระดับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวบุคคล ทฤษฎีใหม่ขั้นที่ 1แก้ไขปัญหาที่ชุมชนทฤษฎีใหม่ขั้นที่2 และแก้ไขปัญหาระดับประเทศคือทฤษฎีใหม่ขั้นที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะเห็นภาพชัดเลยค่ะ
3 นะครับเพราะฉะนั้นจุดแรกก่อนเราเอาการแก้ไขด้วยตัวบุคคลหรือธุรกิจนะครับ
ค่ะ
จุดแรกเนี่ยต้องมี3ห่วง2เงื่อนไข
อืม
เงื่อนไขที่สำคัญเนี่ยคือ1ต้องมีวินัย
ค่ะ
อาจารย์ปอครับถ้าอาจารย์ปอก่อนี่ควรจะต้องมีวินัยไหม
ต้องมีอย่างสูงสุดไม่อย่างนั้นปัญหาหนี้ไม่สามารถลอดหลุดพ้นได้
ต้องใช้เงินอย่างมีเหตุผลถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะต้องใช้เงินเพื่อเกิดประโยชน์จริงๆเงินจะได้กลับมาชำระคืนเงินต้นได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เงื่อนไขที่2ที่สำคัญคือต้องมีความรู้
ค่ะ
คือต้องรู้นะว่ากู้ตรงไหนแล้วเนี่ยดอกเบี้ยไม่แพง
ค่ะ
วิธีการผ่อนชำระแบบไหนที่ต้องลดทั้งต้นทั้งดอกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การกู้นอกระบบเนี่ยมันจึงทำให้ คนเนี่ยติดกับดักหนี้เยอะมากเพราะว่าดอกเบี้ยแพง
ค่ะ
พอดอกเบี้ยแพงปั๊บเนี่ยเวลาชำระคืนทุกวันเนี่ยจะชำระคืนแค่ดอกเบี้ยแต่เงินต้นไม่หาย
เพราะว่าทำไม่เป็นไม่มีความรู้เรื่องการบริหารการเงิน
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องมีความรู้การกู้เป็นยังไงการกู้ออกไปใช้จ่ายเนี่ยต้องทำเขาเรียกทำธุรกิจบนกระดาษเนี่ย
แล้วอย่าลืมคำนวณเรื่องของค่าดอกเบี้ยอะไรด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นครับว่านั่นคือ2เงื่อนไขที่เราพูด
ค่ะ
ตามหลักของศาสตร์พระราชา3ห่วง2เงื่อนไข
ค่ะ
3ห่วงจุดแรกเนี่ยก็คือจะต้องมี เหตุผล
มีเหตุมีผลในการใช้จ่ายเงิน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรา ไปกู้หนี้ยืมสินมาก็ต้องกู้นะรูดบัตรเครดิตเวลารูดปื๊ดเนี่ยเอาไป
ค่ะ
ลงทุนหรือเอาไปใช้จ่ายในสิ่งที่ กลับมาเป็นรายได้ให้ได้
นั่นคือมีเหตุมีผลในการใช้จ่ายเงินและมีเหตุมีผลในการลงทุนทำธุรกิจด้วย
ใช่ครับ
นั่นคือห่วงที่หนึ่ง
ครับสำหรับห่วงที่2เนี่ยก็ต้องบอกว่าจะต้องมี ภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว
ค่ะ
ก็คือว่าเวลาเราต้องมองก่อนว่าเวลาเรามีรายได้เนี่ยเราต้องนึกถึงก่อนว่าเรามีรายได้ประจำเอ๊ะถ้ารายได้ประจำเราหายไปเนี่ย
ค่ะ
แฟนเราครอบครัวเรามีรายได้เสริมไหมถ้าเรามีปัญหาเราตกงานแล้วเงินจะมาจากไหน
ค่ะ
เรามีทรัพย์สินหรือมีอะไรต่างๆที่เก็บไว้เป็นเงินรองรังไหมในการที่ผ่อนชำระอันเนี้ยจะต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวด้วย
ค่ะ
สำหรับห่วงที่3เนี่ยคือพอประมาณหลายคนบอกว่าเวลาทำธุรกิจหรือว่าการใช้จ่ายอย่าให้เกินตัวนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเรามีเงินน้อยก็สร้างบ้านเล็กๆไปก่อนเรามีธุรกิจที่ยังไม่เติบโตมากก็กู้หนี้ยืมสินพอขยับขยายในความสามารถที่เราสามารถชำระคืนหนี้ได้และค่อยๆเติบโตนี่คือพอประมาณ3ห่วง2เงื่อนไขและข้อพิสูจน์จากประสบการณ์จริงคือแก้ไขปัญหาหนี้ได้
ค่ะ
จากโครงการของมหาลัยหอการค้าไทยที่ทำโครงการทำนา1ไร่ได้เงิน100,000นะครับใช้ศาสตร์พระราชาปรากฏว่าลูกหลานเขียนจดหมายถึงพ่อแม่บอกว่าพ่อแม่กลับบ้านเธอปู่ย่าตายายนั้น แก้ไขปัญหาหนี้ได้แล้ว
แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของหอการค้าไทยด้วยที่ทำสำเร็จนะคะและอีกหนึ่งภาคส่วนคือนโยบายของภาครัฐ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งสำคัญมากๆ
นโยบายของภาครัฐเนี่ยเราต้องยกตัวอย่างง่ายๆว่าหนี้ครัวเรือนต่อ GDP คืออะไร
ค่ะ
ก็คือตัวตั้ง ก็คือหนี้ครัวเรือน
ค่ะ
ตัวหารก็คือ GDP
ค่ะ
เพราะรัฐทำง่ายๆครับ1ก็ลดหนี้ครัวเรือนของประชาชนลง
อ๋อใช่
นะครับอันที่2ก็คือเพิ่ม GDP ให้มันใหญ่ขึ้น
นั่นคือสำคัญ
คือนั่นคือสำคัญมาก
คือทั้งสองส่วนต้องไปด้วยกัน
ครับ ภาครัฐเนี่ยนอกจากทำสิ่งให้โตให้ความรู้ประชาชนเรื่องหนี้ซึ่งเราจะเห็นนะครับทางประเทศไทยเองเขาพยายามให้ความรู้เรื่องนี้
ค่ะ
คนก่อหนี้น้อยลง ตัวตั้งน้อยลงตัวหาร GDP ใหญ่ขึ้นหนี้ครัวเรือนจะลดลงเอง
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการถอดรหัสของอาจารย์แต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราพักกันสักครู่กลับมาอาจารย์จะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงของเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะหลังจากที่เราเปิดประเด็นข่าวเด่นถอดรหัสไปเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับปัญหาหนี้ครัวเรือนซึ่งประเทศไทยของเรานั้นอยู่ในอันดับ 8 ของโลกที่มีหนี้ครัวเรือนที่สูงมากๆตอนนี้อาจารย์จะมาสรุปให้ชัดเจนแล้วนะคะให้ท่านผู้ชมเข้าใจแบบง่ายๆแบบฉบับดร.ธนวัฒน์ค่ะพร้อมนะคะ
ครับ ครับ พร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะกับช่วงของเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
เคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน แน่นอนครับว่าต้องประกอบด้วย3ภาคส่วนคือรัฐ และธุรกิจกับ ภาคประชาชนนะครับเอาภาครัฐง่ายๆครับอย่างที่เราสรุปไว้ในขั้นตอนที่แล้วก็คือว่ารัฐจำเป็นต้องหาทางในการทำให้ GDP ของไทยนั้นเติบโตอย่างโดดเด่นให้ได้แม้ว่าตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องสงครามการค้าและเราอาจจะมีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจไทยอาจจะโตใกล้เคียง 2% มากกว่าหรือน้อยกว่าต้องติดตามสถานการณ์นะครับเราควรจะต้องพยายามทำให้เศรษฐกิจไทยโตเกิน 3% 4% และถ้าทำได้ 5% ให้ได้ในระยะยาวเพราะ GDP ใหญ่ขึ้น หนี้ครัวเรือนต่อ GDP จะลดลงและต้องพยายามทำให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเรื่อง หนี้และจะทำให้เขาก่อหนี้น้อยลงแต่สำหรับภาคเอกชนซึ่งหมายถึงภาคธุรกิจที่ไม่ได้จดเป็นนิติบุคคลนะครับและประกอบอาชีพในเชิงธุรกิจกับภาคประชาชนนั้นง่ายๆครับศาสตร์พระราชาที่บอกไปแต่อย่างนี้ครับจะต้องบอกว่าการบริหารหนี้นั้นท่านต้องวัดตัวเองอยู่ประมาณ3ระดับนะครับ
อืม
1. ท่านมีรายได้เหนือรายจ่ายคือมีเงินออมเยอะ ท่านต้องมาดูว่าหนี้ท่านเยอะแค่ไหนและท่านเอาเงินเก็บเงินออมเนี่ยลดเงินต้น
ค่ะ
นะครับหรือเอาเงินออมเนี่ยไปลงทุนเพื่อสร้างรายได้เพิ่มและท่านก็มาเงินมาล้มเงินต้นนะครับผ่อนชำระไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สบายอกสบายใจ
ค่ะ
อันที่2ถ้าท่านมีเงินรายได้กับรายจ่ายพอๆกันเงินออมมีไม่มาก ท่านต้องระมัดระวังคุมการใช้จ่ายลง เพราะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยสงครามการค้าเนี่ยเศรษฐกิจมีความเสี่ยงที่เราหารายได้ได้น้อยลง
ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นจริงๆ
ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นพยายามประคองสถานการณ์ของหนี้ไว้ชำระเป็นปกติเพื่อจะได้ไม่เสียเครดิตบูโรแต่คนที่เป็นหนี้แล้วและเป็น
ค่ะ ค่ะ
NPL แล้วสิ่งแรกเดินไปที่ธนาคารครับเดินไปที่สถาบันการเงิน
อันนี้ สำคัญมากๆเลยนะคะอย่าได้กังวล
ใช่ อย่าหนี
อย่าได้คิดไปก่อนอย่าหนีด้วยเข้าไปคุยแล้วท่านจะมีทางออกของชีวิต
อย่าหนี อย่าหนีครับ เข้าไปคุยเลยแล้วดูว่าเป็นโครงการที่รัฐเขาเปิดประเด็นไว้อยู่ไหมคุณสู้เราช่วย
ค่ะ
หรือเป็นโครงการที่ธนาคารที่ไทยเขาเปิดประเด็นบางอย่างเข้าไปคุยกับเขาเกี่ยวกับการปรับลด
ค่ะ
หนี้สินคือปรับโครงสร้างหนี้ผ่อนชำระเฉพาะดอกเบี้ยยังไม่ส่งเงินต้นรับภาระไปก่อนอย่าให้เป็น NPL นะครับหรืออย่าให้เป็นหนี้เสียในเครดิตบูโร
ค่ะ และที่ง่ายสุด
ครับ
เข้าไปที่ธนาคารกสิกรไทย
อ๋อใช่ต้องไปคุย
บริการทุกระดับประทับใจพร้อมให้บริการให้คำแนะนำบอกได้เลยว่าการเข้าไปประนีประนอมหนี้ไกล่เกลี่ยหนี้เนี่ยเป็นโอกาสทองของทุกๆคนที่เป็นลูกหนี้จริงๆนะคะเพราะว่านักธุรกิจหรือมหาเศรษฐีส่วนใหญ่แล้วเคยผ่านวิกฤตนั้นมาและพอเข้าไปคุยไปไกล่เกลี่ยก็มีทางออก
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยต้องไม่กลัวที่จะเข้าไปคุยกับทางธนาคาร
และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งครับอย่าพยายามไปกู้เงินจากนอกระบบที่จ่ายดอกเบี้ยแพง
อันนี้อันตรายมาก
และจ่ายดอกเบี้ยเป็นรายวันพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด
ใช่ค่ะอันตรายสุดๆต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับหนี้นอกระบบนะคะแต่มีอีกหนึ่งหนี้ที่น่าสนใจอาจารย์ค่ะ
ครับ ใช่เลยครับ
คำว่าหนี้ซ้อนหนี้เนี่ยเป็นยังไงคะอาจารย์
โอ้โห
ค่ะ
มาแรง
ค่ะ
คือหนี้ซ้อนหนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องบอกก่อนนะครับว่าคนเป็นหนี้ที่ดอกเบี้ยต่ำและพอเสร็จเราขาดเงินทันทีทันใดหรือดอกเบี้ยสูงก็ตามเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ไปกู้ซ้อนไง พอซ้อนไปก็เอาหนี้ใหม่เนี่ยไปจ่ายดอกเบี้ยหนี้เก่าต้นเดิมก็ไม่ลดต้นใหม่ก็เกิดขึ้นมาจึงทำเป็นหนี้ซ้อนหนี้แล้วเหมือนกับดินพอกหางหมูอ่ะ
อืม มันจะ แล้วมันจะเป็นการฝังกลบโอกาสในการแก้ปัญหาหนี้เลยนะคะ
ใช่ครับเพราะนั้นอย่างที่บอกครับคือต้องหาความรู้เรื่องการเงิน
ค่ะ
การปลดล็อกเรื่องหนี้สำคัญมากนะครับเพราะหนี้พอติดตัวไปเนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งเสียประวัติและทำให้เรามีเงินจ่ายออกไปเยอะมากในภาวะเศรษฐกิจที่มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นวิธีสำคัญที่สุดคือเดินด้วยความกล้าหาญไปคุยกับเจ้าหนี้ของเรานะครับและพยายามหาวิธีในการที่จะไม่ก่อหนี้ควบคุมการใช้จ่ายให้ดีและพยายามผ่อนชำระหนี้ให้ได้มากที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของปัญหาหนี้ครัวเรือนที่เรามาแก้เกมเศรษฐกิจไปด้วยกันอย่างชาญฉลาดด้วยค่ะขอให้ทุกท่าน ไม่มีหนี้เพราะการไม่มีหนี้คุณจะมีความสุขอย่างแท้จริงเริ่มต้นจากตัวเราเองนะคะและวันนี้เราภูมิใจมากๆที่เป็นอีกหนึ่งเวทีที่มาแชร์ประสบการณ์และเปลี่ยนความรู้ข้อมูลข่าวสารจากทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยโดยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยและข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะขอขอบพระคุณธนาคารกสิกรไทยโตโยต้าและโรงพยาบาลผิวหนังอโศกด้วยนะคะที่ทำให้เราได้มาพบกับท่านผู้ชมแบบนี้เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี
ครับ
5 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 HD 33 และเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการแก้เกมเศรษฐกิจสวัสดีค่ะ
แก้เกมเศรษฐกิจ สวัสดีครับ